สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ โต้งฟางซิ่งครับวันนี้ก็ ผมจะ มาครับมาแชร์ประสบการณ์ครับแชร์ประสบการณ์เนาะในเรื่องของ ของไอ้โอ้หนาวหนาวครับหนาวเอครับเอ ของ แมสซี่ครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ครับหนึ่งสองสี่ ก็บางช่วงบางตอนเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่บ้านครับอยู่บ้านเพราะว่าฝนตกครับฝนตก บ่ได้อัดเฟืองครับบ่ได้อัดเฟืองเครื่องก็อยู่ ที่ห้องพักครับห้องพักอยู่ที่อยุธยาครับ แต่ว่าก็เสียวๆอยู่ก็มีการสอบถามครับว่าเป็นจั่งใดน้ำขึ้นบ่น้ำท่วมบ่ครับก็ ก็เสียวอยู่ครับเสียวอยู่เพราะว่าผมก็ติดตามข่าวตลอดครับ แล้วผมก็มาพักอยู่ที่บ้านนครสวรรค์ครับเนาะ อันนี้ผมก็จะเริ่มครับเนาะเริ่มมาจาก บางช่วงบางตอนครับเป็นเพราะว่าผมมีคลิปครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งแต่ว่าก็เป็นช่วง คลิปที่ถ่ายไว้ช่วง ขาเคลียร์ตัวนอกครับตัวนอกเพราะว่าที่จริงแล้วที่จริงแล้วคือว่า ขาเคลียร์ครับจะมีสองตัวครับตัวตัวนอกตัวในครับตัวนอกตัวในคือว่าเราก็ช่วง ขาเคลียร์จะปลายเพลาครับปลายปลายปลายเพลาก็สิมี ที่ติดมากับเครื่องเนาะจะเป็นเก้านอกเนาะเก้านอกคือว่าจะเป็นกิ๊บครับเป็นเป็นกิ๊บครับแต่ว่า ใส่ไปใส่มาครับ จะเฮ็ดให้จะเฮ็ดให้มีการ สึกหรอเสียหายครับเสียหาย ผมแนะนำครับแนะนำเนาะคือว่าให้จากปิ้นครับปิ้นหัวเพลาครับ ถ้าเราเอาแหวนออกมาเอาปิ้นเอากิ๊บออกมาครับถ้ามีช่องว่างครับช่องว่างให้เอา สว่านเจาะครับเจาะเจาะไปตามตามปิ้นครับผมก็ลืมเอาปิ้นมาให้เบิ่งครับเนาะก็ขอโทษขออภัยครับ ก็ ใส่ปิ้นลงไปครับปิ้นลงไปถ้ามีช่องว่างปั๊บก็เอาแหวนรองครับแหวนรองไปทั้งหัวทั้งท้ายเนาะเพราะว่า ก็ ค่าค่าใช้จ่ายครับค่าใช้จ่ายบ่บ่แพงครับตัวละ ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทแต่ถ้าบ่เฮ็ดครับเนาะผมก็ประสบพบเจอมาครับตัวเองครับตัวเองเลยคือว่า กิ๊บหลุดครับกิ๊บหลุดครับเพราะว่าเจอจังหวะฟางหนาฟางบางครับเฟืองหนาเฟืองบางดันเข้าไปครับพอดันปั๊บกิ๊บหลุดครับถอนครับขาเคลียร์ถอนปั๊บ ถอนปั๊บท่านี้เฮ็ดให้เสียการทรงตัวเสียการเคลียร์ครับรูปทรงเสีย จังหวะหลุดปั๊บขึ้นไปแล้วว่าจังหวะลงมาครับ ลูกสูบครับมาส้นครับส่องส่องส่องเคลียร์ครับแล้วก็เฮ็ดให้แขนครับแขนหักแขนหลุดแล้วก็จะเฮ็ดให้เฟืองครับเฟืองบายศรีที่อยู่ที่อยู่เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมครับนั่นคือว่าแตกครับเฟืองแตกเฟืองบินเฟืองพังครับก็เสียหายทั้งทั้งหน้าแล้วก็ขาเคลียร์ตัวหลังก็ พังครับพัง นั่นก็คือว่าประสบการณ์เนาะจากที่ว่า กิบครับ ปิ่นครับกิบหลุดกิบหลุดครับก็แนะนำครับเนาะแนะนำให้ ได้มีการ เจาะครับเจาะทั้ง ตัวนาครับตัวนาอาจจะยากแน่เพราะว่าการถอดออกมาแล้วก็ต้องมีการไล่ระบบเฟืองครับระบบแผ่นแผ่นซิมครับแผ่นซิมที่ห้อง ห้องแหวนแล้วก็มีลูกลูกปืนเนาะจะมีตัวหน้าตัวนอกตัวในตัวบนตัวล่างครับตัวบนตัวล่าง นี่ก็คือว่าประมาณนี้ครับเนาะแล้วก็สอดเข้ามาครับการหนุนการหนังการหยังกะ ระยะครับระยะต้องมีนะครับห่างไปกับบ่ดีครับห่างไปกับบ่ดีชิดไปกับบ่ดีครับเฮ็ดให้ลูกปืนแตกครับนี่ก็คือว่าการปรับตั้งครับถ้าว่าเครื่องมาเดิมๆครับเครื่องมาเดิมๆคือว่าการปรับตั้งมาโดยที่ สมดุลครับสมจะสมดุล เฮาก็ถอดออกมาครับแล้วก็เจาะเข้าไปคาเครื่องเลยครับหาจังหวะที่ ที่ว่าสะดวกครับแล้วก็เจาะเข้าไปอาจจะแข็งแน่ครับแต่ว่าก็ต้องใจเย็นครับใจเย็น เพื่อว่าป้องกันในการ เสียหายครับหลักหมื่นครับหลักหมื่นผมเคยเจอมาแล้ว เคยเจอมาแล้วครับหลักหลักหมื่น หลังจากนี้เนาะผมก็ยังสลาใจด้วยครับสลาใจ <coughs> ในเรื่องของ ขาเคลียร์ตัวนอกครับตัวนอกก็เอากิ๊บใส่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ บ่พ้นครับบ่พ้นที่จะหลุดครับหลุดพอหลุดปั๊บ จะมีริมเนาะจะมีริมอยู่ข้างในครับจะมีริมอยู่ข้างใน ก็ พอริมขาดปั๊บกิ๊บ กิ๊บหลุดครับถอนครับพอถอนยวงครับถอนยวงปั๊บจะเสียจังหวะเสียศูนย์ครับ กะปั้งครับเสียครับเฮ็ดให้การเสียหายก็คิดแล้วก็รวมๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้านะครับทั้งหน้าทั้งนอกทั้งในครับการซ่อมการหยังการดูแล ซ่อมแซมครับจะอยู่ประมาณหมื่นห้า เราเป็นหยังผมคือว่า ถึง เฮ็ดให้เราขาดรายได้ถึง สี่หมื่นครับสี่หมื่นเนาะผมคิดเลยว่าอย่างมากครับอย่างน้อยประมาณสามหมื่น ถึงสี่หมื่นครับถึงสี่หมื่นเพราะว่ามื้อหนึ่งปั๊บผมบอกเลยครับว่า น้อยครับน้อยน้อยน้อยเครื่องครับที่จะมีการ ที่จะมีการสเปรย์ครับสเปรย์อะไรไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขาเคลียร์ ในเรื่องของแหวนครับแหวนแหวนแหวนร่อง หรือว่าจะเป็นบายสีครับบายสีตัวนอกตัวในตัวบนตัวล่าง นั่นคือว่า ถ้าเสียหายปั๊บจะเฮ็ดให้ ก็เสียเวลาครับในการสั่งซื้อครับมึงหนึ่งมื้อครับหนึ่งมื้อถ้าเราเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะอาจจะอยู่พันก้อนรายได้ก็อาจจะเป็นประมาณหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่น สองมื้อมื้อสั่งมื้อหยังกว่าจะมาถึงประมาณสามมื้อครับประมาณสามมื้อก็เราขาดรายได้ประมาณสามหมื่นอย่างน้อยครับเนาะอย่างอย่างน้อยสามหมื่น เบอร์โทรครับโทรเขาโทรเขาเนาะอ่าขอขอปิดปิดกันเด้อ ริมครับริมริมตัวนี้มันขาด ไอ้กิ๊บหลุดออกมาเลยต้องเจาะรูครับนี่แต่ในนี้จะ ซื้อริมครับริมริมขาเขี่ยตัว ตัวนอกครับนี่ริมขาเขี่ยตัวนอก
อืมแล้วสปริงตรงนู้นน่ะสปริงข้างๆน่ะต้องซื้อไหม
นี่ ฮะ
สปริงเราต้องซื้อไหมหรือไม่ต้อง
สปริงตัวดึงนี่วะ
เออต้องซื้อไหมมันจำเป็นไหม
มันก็จำเป็นแล้วนี่นี่สปริงสปริงดึงอันนี้
มองไม่เห็น
เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยที่มันหลุด ติดกับติดกับตะแกรงนะติดตะแกรง
เออ
อ่า
แล้วก็อะไรนะเอเอกิฟตัวเนี้ยเขามีขายบ่ละเอเอเอกิฟอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีมีมันเราหาซื้อทั่วไปได้
ไม่ถ้าเราสั่งเขาไล่เขาเอามาเราก็ไม่ต้องหาซื้อถ้าเราจะวิ่งไปเอาอ่ะ
อ่ะ ขนาดที่นะมันมันไม่รู้ขนาดนี้
อ๋อ โอ้ยก็เอาไม้มาทุกขนาดเลยที่คิดว่าจะต้องใช้อ่ะสั่งสามตัวสองตัวก็ซื้อมาเหอะ
อ่าอ่า งั้นก็เอารูปนี้ทีนี้
เวลาขาดเหลือจริงๆเราหูมันหายากอื้อหือ
รูปมา
มันคืออะไรนะอา
อันนี้ก็จะเอาแบบไหนที่ไอ้โชคโชคถืออยู่เมื่อกี้นะ
ถุงถุงโชคอยู่ไหนโชถุงกิ๊บเหน็บผมอ่ะ อยู่หลังหลังเบาะหลังเบาะ
อันนี้เอาขึ้นขึ้นรถ
เดี๋ยวเราขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเอง
มันก็เป็นคลิปไอ้
มันมีกี่ไซส์ให้เขาจัดมาเถอะสองชุดสองตัวสามตัวเนี่ยมันมีกี่ไซส์ต้องถามเขา
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเดิมเดิมเนี่ย
อืม เออ
ก็มี มีเล็กกลางใหญ่
เออก็ให้เขาจัดมาอย่างละสองกับสามก็จัดมาเถอะนะ
อ่าอ่า เอาพอ